ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาหยอดข้าวครับ เครื่องอยู่คือเก่าแล้วครับ เครื่องนี้ก็มาเว้ามื้อนี้ก็สิมาเว้าปัญหามันเนาะครับ ปัญหามันก็มีอยู่ว่าถ้าข้าวเราบ่สะอาดนะครับ มีเฟียงมีหยังมันก็สิบ่ค่อยลง คือจั่งนาไก่แจ้เลาะอันสุดท้ายแหละครับ มันมีเฟียงมีหยังมันเลยบ่ค่อยลงครับ หยอดแล้วล่ะครับสามไร่ มื้อนี้มาต่ออีก เมื่อวานได้สองไร่ มื้อนี้ได้แล้วอีกไร่หนึ่ง ไร่นี้สองไร่แรกเป็นแต่ได้สามไร่อยู่ดอกครับ มันเลยบ่ค่อยลง เป็นดินเหนียวพร้อมดินเหนียวก็ได้ย่างกบเอาครับเมื่อวานนี่ มันบ่ถมให้มันดินเหนียวมันมันบ่ค่อยถม มันต้องดินทรายครับ เครื่องอันนี้มาดินทรายคันดินเหนียวก็ต้องแห้งๆเนี่ยอันนี้มันเปียกฝนนะครับ มื้อนั้นผมปั่นมันก็เลยแห้งๆสภาพดินโพนครับไร่นี่สภาพดินโพนให้ข้างล่างนี่ดินเหนียวเลยล่างสุดดินเหนียวกายเครื่องครับวานในยางถมเอาครับก่อนสิบ่เลี้ยวครับดินเหนียวเหมือนวานในยางถมเอาครับก็ยังมีเม็ดเขาอยู่ครับบ่ถมให้ต้องมาถมเมื่อวานนี่ยางถมยางถมกับยางถมบ่เบิดดอกครับนี่คือ <laughs> ดินเหนียวมันบ่อันนั้นครับบ่ถมให้นี่เพื่อนบ่ค่อยถมให้สิได้สามไหลครับนี่ให้นี่ไปฝนตกลิ้นครับ มาบางแปดโมงเดี๋ยวนี้ก็สิบโมงแล้วให้นี่ก็คือกันบ่ค่อยลงปานใดมีเฟียงนำให้นี่ไปไปเบิ่งการหยอดเลยครับ เดี๋ยวมิ่งขวัญสิโซ่สเต็ปมากับหลานครับมื้อนี้มากับมิ่งขวัญหมู่ก็บ่ว่างครับไก่แจ้ค่ารับจ้างตัดหญ้าสวนยางก็เลยบ่ได้มานำมาจังไรก็ค่าลูกน้อย ข้าหนูนิด มาบ่ได้ เสือกตึงแล้ววะ ตึงแล้วเนาะ อ๋อโชว์ด้วย ครึ่งเสือกครับ ห่างสิบสามสิบเซนครับ เหนียวครับ ฝนตก <laughs> ติดสิยู่ยากแน่หน่อยครับ ฝั่งนั้นบ่ได้เอาน้ำเสือกหรอกครับ เฮ็ดให้มันนั่นซื่อๆข้างกันแท้ แล้วก็สิเอาตามแนวเสือกแล้วล่ะครับ ดินโพนครับ เบิกบ่เข้า ได้ซ้ำนั่นก็เลยเฮ็ดไว้ซ้ำนั่นก่อนปีหน้าค่อยเบิกใหม่ครับ เอาเปลี่ยนระยะกันนะ เปลี่ยนเครือก มีไม้วัดครับ มา ถอดออกครับ ใส่ลงไป ต่อครับ ก็ซ้ำนี่แหละครับ ถึง มันบ่ค่อยถมปานใดครับมันเปียก บ่ค่อยถมปานใดเปียก มิ่งแล้วสิย่างไปง่ายครับ วัด ตึงๆได้มิ่งมิ่งม้วนเสื้อเขาอีก ปกติผมก็อยู่ฟังพุ่นครับย่างสลับกันไปสลับกันมา ถ่ายคลิปให้เบิ่ง จะเข้าครับ ย่างอีกเทื่อนึงก็ สิพอแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็สิหยอดเข้าก่อน ไปครับ ตากฝนเลยมื้อนี้ เมื่อวานก็ตกหน่อยๆลิ่นๆเทื่อน ที่ว่ามื้อนี้ลิ่นตั้งแต่เช้าเลย ครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า หยอดข้าวกันครับ สิบ่แล้วครับ สวัสดีครับ